ครับตอนนี้หลังจากที่พบจระเข้สองตัวนี้เรา ในภาครัฐนี่มีการเฝ้าระวังอย่างไรบ้างครับ
ก็พยายามดูกรอบหน้าที่อยู่ก็ เบื้องต้นเนี่ยผมทำหนังสือรายงานท่านนายอำเภอ นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือทำหนังสือเวียนในอบตผม บอก พนักงานข้าราชการทุกคนน่ะที่ออกนอกพื้นที่ ไปช่วยสแกนพื้นที่เราช่วยสแกนพื้นที่เอ็กซเรย์ไปเลยว่าตรงไหนมีเลี้ยงถูกต้องไหมไม่ถูกต้องยังไงอะไรให้สแกนหมดเลย แล้วเรื่องที่สามเนี่ยผมร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ตั้งชุดเฉพาะกิจกันคุยกันละเดี๋ยวกลางคืนก็มาส่องไฟหา เพราะน่าจะพบง่ายกว่ากลางวัน
ในส่วนตัวแล้วมั่นใจไหมฮะมากน่าจะมีมากกว่านี้หรือว่ามีเท่านี้ พอเท่าที่เราคาดการณ์
มันคาดไม่ได้เลยคาดหวังอะไรไม่ได้เลยแต่ภาวนาว่ามันขอให้มันจบแค่นี้สองตัว แต่ก็ไม่ประมาทคือเราก็หาเพิ่มเติมเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วก็ มันเขาอุบได้อะเขาซ่อนตัวได้อะ ก็ต้องระวังอยู่ครับระวัง
และในส่วนพื้นที่ตรงนี้มีผู้เลี้ยงจระเข้ประมาณสักกี่รายเท่าที่เราทราบนะ
ว่า
มีไหมฮะ
เขา ผมว่าอดีตมีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีข่าวเลยว่าเขาเลิกเลี้ยงไปหมดแล้วเพราะว่าราคาไม่ดี ครับ